สวัสดีครับพี่น้องชาวกาฝากทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ท่านรู้จักกับกาฝากที่สุดยอดของกาฝากคือหายากมากนะครับ คือกาฝากเพกานะครับผม ได้มาดูนี่ครับกาฝากเพกา นะครับกาฝากเพกาหายากมากนะครับ กาฝากเพกานะครับได้มา 4-5 วัน ต่อไปก็จะเป็นนะครับกาฝากเพกานี่แหละครับ ต่อไปก็จะเป็นกาฝากรักนะ กาฝากรักนะครับ นี่กาฝากรักนะครับ ดอกรักนะครับ กาฝากดอกรักสวยๆนะครับ อันใหญ่ก็มีอันเล็กก็มีนะครับกาฝากรัก ต่อไปก็เป็นกาฝาก มะยมครับ นี่ครับสวยๆนะครับกาฝากมะยม มะยม นิยมชมชอบนะครับ ต่อไปก็เป็นกาฝากยอครับ สรรเสริญเยินยอครับผมกาฝากยอ รักยมยอนะครับสามกาฝากรวมกันสุดยอดเหมือนกันนะครับรักยมยอ ต่อไปก็เป็นกาฝากมะขามนะครับ กาฝากมะขามนะครับ มะขาม กาฝากมะขามก็คนเกรงขาม ทำที่ใครที่รับราชการอยู่นะครับ เก็บไว้ ที่ทำงานนะครับ เอาไว้ใน ตู้ลิ้นชักก็ได้นะครับ ได้ลูกน้องก็ได้เกรงเจ้านายก็ได้เกรงนะครับคิดเอามาเล่ามาอย่างนั้นนะครับผม ต่อไปก็เป็นกาฝากมะรุมครับ ค้าขายดีทางท่านค้าขายครับ ได้รุมล้อมมาซื้อของเราเยอะๆนะครับกาฝากมะรุม ต่อไปก็ค้ำครับ ค้ำชูเรานะครับคือตะค้ำครับ ตะค้ำ ต่อไปก็คูณนะครับ กาฝากคูณ นี่ครับ กาฝากคูณทวีคูณมีทวีคูณมีทรัพย์ทวีคูณเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปก็เป็นพยุงครับกาฝากพยุง ครับสวยมากครับกาฝากพยุง พยุงให้เรา อย่าให้เราล้มคิดว่าประมาณนั้นนะครับ ขนาดแก่นพยุงต้นพยุงยังแพงนี่กาฝากก็สุดยอดนะครับ นี่ก็กาฝากขนุนครับ กาฝากขนุน กาฝากขนุนสวยมากครับผมมีเยอะนะครับกาฝากขนุน ต่อไปก็เป็นกาฝากเงินครับ ชิ้นนี้ก็คือกาฝากเงินนะครับต้นเงินนะครับที่ปลูกไว้ในบ้านนะครับ เป็นไม้ใบนะครับ ปลูกบ้านสร้างบ้านใหม่ลงขุดหลุมเสา ลงเสาใหม่นะครับ ก็จะเอาต้นใบเงินและก็ใบทองนะครับ มาไว้ก้นหลุมนะครับนี่คือกาฝากทองนะครับ กาฝากทองของหายากทั้งนั้นครับ นี่กาฝากไม้หอมนะครับกาฝากโมกผมเป็นกาฝากชนิดหนึ่งที่ เป็นมงคลครับกาฝาก โมกนะครับ ต้นโมกไม้หอมอีกชนิดหนึ่ง นะครับ ต่อไปก็เป็นไม้ใบโกศลนะครับปลูกไว้ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะครับโกศลต้นโกศลนะครับ ต่อไปก็เป็น ดอกพุธนะครับ พุทธชาติครับ กาฝากพุทธชาติก็ปลูกไว้ตามบ้านเรือน ทุกหลังคาเรือนเป็นไม้หอมต้นเย็นๆนะครับ กาฝากพุธ แล้วก็กาฝากกาสลองคำครับ หรือดอกปีบครับ กาฝากกาสลองคำ ต่อไปก็เป็นกาฝากกาหลงนะครับ ชื่อว่ากาหลงคนจะหลงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่มีไว้ก็น่าจะดีนะครับ เพราะชื่อก็เป็นมงคลกายังหลงนะครับกาหลง ชื่อกาหลง ต่อไปก็เป็นทับทิมนะครับ กาฝากทับทิม ชาวจีนนิยมปลูกไว้ในบ้าน ครับเพื่อเป็นสิริมงคล มีงานมงคลต่างๆชาวจีนจะเอา ดอกหรือใบเหน็บ มวยผมนะครับตอน เข้าเลิกงานมงคลประมาณนี้นะครับก็ไล่มานะครับผมก็พูดต่อนะครับ ฉะนั้นกาฝากที่ผมมีทุกกาฝากครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับวันนี้พชรพลคนกาฝากขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ